อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
อาร์เซนอลเตรียมปล่อย 14 นักเตะ พร้อมเล็ง 8 แข้งใหม่ อาร์เซนอลเตรียมทีมสำหรับล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า หลังจ่อขายนักเตะออกจากทีมถึง 14 คน และเสริมแข้งใหม่อีก 8 คน ฟุตบอลลอนดอนระบุว่า 14 นักเตะที่อาร์เซนอลจะปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหางบประมาณเสริมทัพประกอบไปด้วย เคลียนเทียนี่ เอมิล สมิธโร ร็อบโฮลดิ้ง ริดเนลสัน วิลเลียมซาลิบา ชาลีปาติโน ฟอเรียนบาลูกุล นิโคลัสเปเป้ เอสลีแมตเลนไนท์ เซตริกซัวเรส นูโนตาวาเรส อัลเบิร์ตโลคองกา พาโบมารี และกรานิชากา ซึ่งบางคนกำลังจะหมดสัญญา และบางคนปล่อยออกไปด้วยสัญญายืมตัว ส่วนนักเตะที่อาร์เตต้าอยากเสริมทีมมี 8 คนนำโดย ดิแคนไรท์มิดฟิลด์จากเวสต์แฮม โชกานเซโล แบ็กจอมบุกจากแมนซิตี้ อินคายกุนโดกัน กองกลางจากแมนซิตี้ มาร์เกฮีกองหลังจากคริสตัลพาเลซ และมูซาดิยาบี้ตัวรุกจากเลเวอร์คูเซ่น ฉลอง 20 ปีแชมป์ไร้พ่าย อาดิดาสจับมืออาร์เซนอลเปิดตัวชุดเหย้าในฤดูกาลหน้า อาดิดาสจับมือกับสโมสรอาร์เซนอลเผยโฉมชุดเหย้าประจำฤดูกาลหน้า เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีแห่งฤดูกาลไร้พ่าย ผ่านการออกแบบครั้งใหม่ในเฉดสีแดงอันโดดเด่น ตัดด้วยแถบแขนสีขาว และลายแพทเทิร์นสายฟ้าที่พาดเป็นแนวตั้งจากบนลงล่างทั่วทั้งตัวเสื้อ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดเหย้าที่เคยสวมใส่เมื่อครั้งทำลายสถิติการแข่งขันประจำปีฤดูกาล 2003-2004 โดยการแข่งขันในครั้งนั้นนับเป็นการป่าวประกาศถึงจุดเริ่มต้นวันครบรอบแห่งปี แห่งฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่ไม่เคยแพ้ใครของอาร์เซนอล ชุดเหย้าคอลเลคชันนี้ยังเสริมทับด้วยความโดดเด่นด้วยสีทอง ทั้งตาสัญลักษณ์ของทีมอาร์เซนอล โลโก้อาดิดาส และสัญลักษณ์ 3 แถบบนแขนเสื้อทั้งสองข้าง นอกจากนี้ สถิติครั้งประวัติศาสตร์ของทีมในการประกาศชัยชนะถึง 26 ครั้ง และเสมอ 12 ครั้ง โดยไม่มีการพ่ายแพ้จากการแข่งขันทั้งหมด 38 นัด ได้ถูกจารึกไว้ที่ด้านข้างของชุดสำหรับใส่แข่งขันจริงของนักฟุตบอลอีกด้วย เลพาเลอร์ตำนานนักเตะอาร์เซนอลกล่าวว่า การได้ลงแข่งในฤดูกาลนั้นเมื่อ 20 ปีก่อน ท่ามกลางเหล่านักเตะที่มากความสามารถ เป็นสิ่งที่ผมไม่อาจลืมได้เลย ผมรู้สึกดีใจที่เราจะได้เฉลิมฉลองประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของสโมสรผ่านเสื้อเหย้าตัวนี้ และเชื่อว่าแฟนๆต้องตกหลุมรักมันอย่างแน่นอน ในด้านเทคโนโลยีเสื้อฟุตบอลสำหรับเรานักเตะที่จะใช้ในการแข่งขันจริงมาพร้อมกับเทคโนโลยี Heat Dry พร้อมเทคโนโลยีเนื้อผ้าระบายอากาศที่ช่วยดูดซับความชื้นและแห้งไวเพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกสบายขณะแข่งขัน ในขณะที่เสื้อสำหรับแฟนบอล มาพร้อมกับเทคโนโลยี Aero Ready ซึ่งมีคุณสมบัติในการซับเหงื่อที่ทำให้เหล่าแฟนๆต่างรู้สึกแห้งสบายตลอดทั้งวัน นอกจากนี้เสื้อฟุตบอลคอลเลกชันนี้ถูกผลิตด้วยวัสดุรีไซเคิลและวัสดุหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 70% ถือเป็นการสานต่อความมุ่งมั่นของ Adidas ในความตั้งใจที่จะช่วยลดขยะพลาสติกโดยการลดการใช้พลาสติกโพลีเอสเตอร์บริสุทธิ์และนำมาเปลี่ยนเป็น โพลีเอสเตอร์รีไซเคิลในผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเท่าที่ทำได้ภายในสิ้นปี 2024 โดยที่ผ่านมา Adidas ใช้โพลีเอสเตอร์จากวัสดุรีไซเคิลไปแล้วกว่า 96% เตรียมพบกับชุดเหย้าประจำฤดูกาล 2023-2024 ที่จะถูกสวมใส่ลงสนามเป็นครั้งแรกในวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมในการแข่งขันฟุตบอลหญิง WSL นัดสุดท้ายระหว่างอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่า และทีมชายจะสวมใส่เป็นครั้งแรกในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่จะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ ชุดแข่งขันเหย้าของอาร์เซนอลคอลเลกชันล่าสุด จะถูกวางจำหน่ายในราคา 4,600 บาทและ 2,900 บาทตามลำดับ รวมถึงเครื่องแต่งกายอื่นๆที่พร้อมวางจำหน่ายล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้ที่ Adidas Brand Center Adidas Application และ Adidas Online Store